สวัสดีครับ มื้อนี้มาส่งไปครับ มาฮอดอุดรธานีอยู่ใน
เออ
กลางอุดรธานีเลยมื้อนี้
หลงตะพึดตะพือ
เออ
พิกัด
ของซอกแซกหลายเนาะ
เออ
สวัสดีค่ะพี่ๆขาวันนี้มาส่งตู้แช่กันจ้า พิกัดที่ลูกค้าให้มานะคะ เพื่อนบอกว่าอยู่ข้างร้านยำเจ๊เขียวอ๋อ อุดรก็ไม่ใช่แคบๆนะคะ ข้างร้านยำเจ๊เขียว เราก็ต้องไป search หากันละค่ะงานนี้ อย่างน้อยๆนะคะ เจ๊เขียวเพื่อนก็มีเพจ ก็เลยจับ จี พี เอส ไปตามเพจของร้านเจ๊เขียวเลยค่ะ ลูกค้าเพิ่นจะเปิดร้านใหม่ค่ะทุกคน บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลย ฝนตกเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ ตกยาวมาตั้งแต่พังโคนจรดอุดรเลยค่ะ ตุ้มกับช่างมิตรไม่ได้เข้าอุดรมาน่าจะเกือบหกเดือนแล้วค่ะ ส่วนใหญ่มาส่งก็จะส่งรอบนอกไม่ได้เข้ามาในตัวเมือง รอบนี้เข้ามาในตัวเมือง บวกกับที่เราไม่รู้ทางด้วยนะคะ ก็วุ่นวายกันพอสมควรเลยค่ะ แต่มาถึงจุดหมายก็โอเค ช่างมิตรบอกให้ลูกค้าเตรียมคนลงไว้สัก สองสาม คนนะคะ เพื่ออะไร เพื่อที่เวลายกลงตู้แช่ค่อนข้างหนักค่ะ มันไม่เหมือนเครื่องซักผ้าเนาะ ถ้าเครื่องซักผ้าเนี่ย ตุ้มกับช่างมิตรยกลงได้นะคะ แต่ถ้าเป็นตู้แช่เนี่ย อย่างน้อยๆต้องห้าคน ตอนที่เอาขึ้นรถก็ห้าคนค่ะทุกคน หนักพอสมควรเลย ตุ้มเองก็ต้องได้ช่วยเพื่อนด้วยนะคะ บรรยากาศการส่งของก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ตู้แช่เครื่องนี้ เอ่อ ลูกค้าเพื่อนฝากขายนะคะ เพื่อนจะกลับต่างประเทศ แต่ก่อนเพื่อนทำเบเกอรี่ขายค่ะทุกคน สภาพยังดีมากๆค่ะ ใหม่เลย ข้างในนี้ยังไม่มีสนิมเลยนะคะ ตุ้มก็ขายพอได้ค่าน้ำมันค่ะ ช่วยเพื่อนขายเนาะ ปกติแล้วตุ้มไม่ได้ขายตู้แช่นะคะ เนื่องจากว่ามันค่อนข้างจะเคลื่อนย้ายลำบากค่ะ อีกทั้งช่างมิตรเนี่ยไม่ได้ถนัดในเรื่องของการซ่อมหรือการดูแลตู้แช่นะคะ ฉะนั้นเราจะเน้นเฉพาะเครื่องที่เดิมๆใช้งานได้ปกติเลยค่ะ ไม่เอาเครื่องซ่อม เวลามีปัญหาเราจะได้ดูแลง่ายนะคะ ทีมงานเพิ่นก็มาช่วยยกเลยค่ะทุกคน เนี่ย อันนี้เป็นพี่ๆช่างที่เพิ่นมาต่อเติมให้กับร้านนะคะ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนจะขายอะไร แต่ว่าเจ้าของเพื่อนน่ะสั่งให้มาลงตรงนี้เลย แล้วเพื่อนจะโอนตังค์ให้นะคะ เนี่ย รอบนี้ลงกันสี่คนค่ะ ที่ไม่ได้ถ่ายตอนที่ลง เพราะอะไร ตุ้มก็ต้องไปช่วยเพื่อนยกด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนแข็งแรงมาก ตุ้มยังแบบโอ้สุดยอดเลย มาถึงก็เกือบจะสี่โมงแล้วค่ะ บรรยากาศการส่งตู้แช่ก็จะประมาณนี้เลย มากับสายฝน มาถึงช่างมิตรก็ต้องมีการซับน้ำ แล้วก็เอาตัวเป่าไปด้วยค่ะ ไปเป่ากลัวว่าลูกค้าเนี่ยจะไปเสียบปลั๊ก แต่ก็ได้บอกเพื่อนไว้แล้วแหละว่าต้องรอให้มันแห้งสนิทก่อนนะ เพราะว่ากลัวว่าละอองฝนเนี่ยจะมาทำให้ อ่า มันเกิดความชื้นเนาะ เดี๋ยวโดนไฟช็อต ไฟดูด ไม่คุ้มกันนะคะ เนี่ยช่างมิตรก็ทำการเช็ดนะคะ ให้ลูกค้าเช็ดไว้บางส่วน ทำความสะอาดบางส่วนไปแล้วล่ะค่ะ เพื่อให้มันแห้งไวนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน สภาพคือสวยกริบเลยนะคะ
เดี๋ยวช่างมิตรทำความสะอาดก็จะแห้งก่อนนะคะ
ราคาก็แค่หลักพันเองค่ะ คุ้มมากค่ะ ถ้าซื้อใหม่ก็น่าจะ สองหมื่น อัพอะ แต่อันนี้คือมือสองสภาพดีค่ะ น่าใช้เครื่องนี้ถือว่าสวยเลย
คน
ใครได้ไปก็ถือว่าคุ้มนะคะ สำหรับใครที่สนใจสินค้ามือสองก็สอบถามได้ทางเพจไทยพังโคนอิเล็กทรอนิกส์ หรือจะโทรสอบถามก็ได้นะคะ
ยังสวยๆอยู่เลยค่ะทุกคน
ที่เบอร์ ศูนย์ แปดห้า
แป๊ะแป๊ะ
แปด สี่ หก เจ็ด เจ็ด สี่ หก ยังไงทุกฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้กับไทยพังโคนอิเล็กทรอนิกส์จ้า